เที่ยงคืนกว่าแล้ว ผมตัดสินใจซักผ้า เพราะพรุ่งนี้ต้องใช้ชุดโปรด แต่พอเครื่องเริ่มทำงาน ไฟในห้องซักล้างก็ดับพรึบ มืดสนิท มีแค่แสงหลอดจากช่องประตู ผมคว้านหาโทรศัพท์ เปิดไฟฉาย ส่องไปที่เครื่องซักผ้า จังหวะนั้นเอง ผมเห็นเงาตะคุ่มๆ อยู่ข้างหลังเครื่อง ขนลุกซู่ ใครน่ะ ผมถามเสียงสั่นๆ ไม่มีเสียงตอบรับ ผมค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ๆ เงาเริ่มขยับ แล้วก็หายวับไป ผมรีบเปิดไฟในห้อง ปรากฏว่าไม่มีอะไร โล่งโจ้ง แต่พอผมหันกลับไปที่เครื่องซักผ้า ผ้าที่อยู่ในนั้นกลับกลายเป็นสีดำปี๋ ทั้งๆ ที่ก่อนหน้านี้มันเป็นสีขาว ผมไม่รอช้า รีบปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก วิ่งออกจากห้องแทบไม่คิดชีวิต ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆ ผมจะไม่ซักผ้าตอนเที่ยงคืนอีกแล้ว และชุดโปรดของผมกลายเป็นชุดปริศนาไปตลอดกาล